นี่ตาปู กำลังเป็นตาปูนี่ พร้อมสิออกดอกแล้วนี่ ตาปู บาดนี้ก็เหยียดตีนหนู เหยียดตีนหนูต้นนี้ว่าหั่นนี่แม่นเบิดพุ้น มีแต่ตาปูเบิดต้นเลย เยอะแยะ เป็นคักปีนี้ บ่ทันได้เปิดตาดอก แม่นเบิด เป็นช่อเป็นหยังเลย นี่เหยียดตีนหนู นี่เหยียดตีนหนู นี่จากต้นมานี่ประมาณเมตรกว่าๆ เมตร 50 หรือเท่าใดนี่ มาฮอดนี่เฮาก็ลิออกเบิดนี่ ดอกซุมปลายนี่ บ่ต้องเอาไว้นี่ เดี๋ยวมันสิเลี้ยงหน่วยมันบ่ได้นี่ เอาตั้งแต่คานี่ลบไปพี้ นี่แม่นเบิดนี่ นี่จังซี้
ระยะ 1 เมตรบ่
เออ ระยะเมตร 20 หรือเมตร 50 หรือง่าใหญ่ๆ จังซั่นก็ 2 เมตร 3 เมตรก็ได้ แล้วแต่ดุลพินิจเบิ่งง่ามันนะ ง่าน้อยง่าใหญ่ คันง่าจังซี่นั่น เฮาก็ต้องมาแต่งอีกบาดนี้ ระยะคืบหนึ่งนี่ นี่ตัวนี้ได้แล้วนี่ ซ้อหนึ่ง ซ้อหนึ่ง จังซี่ จังซี่ อันนี้เฮาก็ต้องมาแต่งอีก